สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนครับ เมื่อนี้บุญผลากับพาพี่น้องมาชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ครับผมหลังหวยออกเนาะ ครับวันศุกร์ที่2 กรกฎาคมครับ น้ำก็ใส ปานแก้วครับผม ใสติ่งหลิงเลยพี่น้องไอ้ปานกระจกเงาครับผม งามแท้งามว่าพี่น้องมื้อนี้ก็มีสายบุญครับบางหันผมก็ตักน้ำไปละ ตักน้ำเพื่อจะไปกวดน้ำเนาะครับ ก็ได้ซื้อหมากผู้ ห่อหมากผู้แล้วก็ดอกไม้เนาะ ครับผม แล้วก็ธูปเทียนครับธูปเทียนกับธูปนี่ก็เอาติดมานำครับผม14 บาทครับดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นก็แถมพร้อมกับ100 บาทเนาะสายบุญเพิ่นส่งมา 1,000 บาทสายบุญจากห้วยแถลงเนาะพี่น้องเนาะว่าอัน เอาไปลงตู้ให้ พ่อปู่แม่ย่าเด้อว่าสัน500ให้บุญผลาเติมน้ำมัน500มาตอนนี้ บุญผลากะเมืองแล้วกะโอ้เพิ่นให้ค่าน้ำมันกะมันกะบ่ไกลเนาะครับผม ก็เลยถือว่าร่วมบุญร่วมกันครับผม ตอนนี้ก็เห็น สายบุญผู้หนึงเพิ่นกำลังสิซื้อของถวายไปให้ พ่อปู่แม่ย่านั่นล่ะกำลังสิกราบไหว้ก็เลยออกบุญน้ำเพิ่น100ครับผมไปพ้อกันอยู่ตลาดครับ ก็ นี่แหละครับก็บุญผลาคิดว่าสิเอาจัก300ก็พอครับผมก็คือ เหลือนั่นก็ เราเอาลงสิเอาลงตู้ให้พ่อปู่แม่ย่าเฮาเนาะครับเนาะ แล้วก็มีสายบุญจากกาฬสินธุ์มานี่ล่ะ มาถามหา บุญผลา โอ้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม อยากพ้อบุญผลานั่นล่ะอยากเห็นกับบุญผลาว่าซั่นสายบุญจากกาฬสินธุ์มานี่ล่ะบางหัน ก็ ถือว่า บ่ได้เห็นกันครับผมสวนทางกันนิดนึงครับ ก็บ่เป็นอย่างเนาะทางสายบุญกาฬสินธุ์ครับผมก็มีตั้งแต่ ผู้ที่ มีจิตมีฌานที่สามารถสัมผัสกับพ่อปู่แม่ย่าได้ครับผมเพิ่นก็ละมาตามสายบุญผลาครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่มาถามหา ครับถามข่าวถามข่าวก็ดีใจนะครับเด้อ ก็คือ มีผู้ถามหาอยากเห็นหน้าอยากเห็นตากันก็ถือว่าเป็นบุญครับผม <coughs> อันนี้ก็ ของที่ซื้อมาครับ ก็มีหมากพลู มีธูปมีเทียนมา อย่างละห่อครับผม เพื่อได้มาสมทบหลังจากไหว้เสร็จสิ้นแล้วก็เฮาก็ได้ใส่แค่2 ดอกธูปกับ9 ดอกเนาะ แต่เหลือนี่ก็เอาลงถังครับผม เอาลงถัง ไว้ให้ปู่เพิ่นมาได้กราบได้ไหว้นำกัน เฮ็ดบุญนำกัน ส่วนดอกไม้พวงนี้ก็ 50 บาทครับ บ่แพงนี่ครับนี่ พวงบักง่ายหนึ่ง ผู้เพิ่นเฮ็ดขาย ผู้เพิ่นไปเก็บเพื่อสิได้เป็นดอก เพื่อสิได้เป็นพวงเนาะพี่น้องผม พวงนี้ 50 บาทครับผม ก็ถวายพ่อปู่แม่ย่าครับ นี่ หมากพลูก็เอามาพร้อมครับผม ถวายพ่อปู่แม่ย่าครับ ดอกไม้ครับผม ก็เพิ่นก็มีแถมพร้อมเด้อ บางพวงจังซี่ก็ 20 บาทครับ บ่แพง นี่งามแท้งามว่าครับ พวงนี้ 20 บาทครับ อันนี้เพิ่นก็พวงละ 10 บาท 20 บาท แถมพวงหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม 100 บาทครับ ส่วนเงินที่เหลือก็สิให้อันพ่อปู่แม่ย่าครับ เพื่อสิเป็นการเดินทางซื้อค่าน้ำค่าไฟวัดนี่แหละ แล้วก็เงินที่เหลือก็ให้พ่อปู่แม่ย่าเป็นตั๋วเครื่องบินเนาะ ตั๋วรถตั๋วลาเดินทางไปครับผม เงินที่เหลือครับผม ผมได้ให้สายบุญที่เพิ่นสิไปไหว้ปู่ไหว้ย่าอยู่ 100 ครับผม ครับ บุญผลาก็จะเอา 300 เพิ่นให้ 500 แล้วบ่เอาสาม บ่เอาห้า เอาสามครับผม ส่วนเงินที่เหลือครับ เงินเหรียญ เดี๋ยวครับ นี่เงินเหรียญเศษบาทหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ 461 บาทครับผม 461 บาท นี่ครับ 461 บาท แบงค์ 20 นี่คือเป็นตั๋วเด้อ เป็นพาสปอร์ตครับผม เป็นพาสปอร์ตให้ปู่และย่าไปทางห้วยแถลงพุ้นเด้อ สายบุญทางห้วยแถลงเด้อ นี่มาเฮ็ดสายบุญสายทานนำก็ได้ครับผม ศรัทธาเพิ่นครับ 461 บาท ส่วนแบงค์ 20 นี่ เอาให้ปู่กับย่าเป็นนั่นตั๋วเดินทางครับผม นี่ครับ เฮ็ดจังซี่เข่งๆ โลดครับผม นี่ 460 บาทเนาะ กล้องครับผม นี่ขากล้องขึ้นนะ จังสิเห็นครับผม 61 บาทครับ ลงนี่หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ 460 ตัวนี้เป็นพาสปอร์ตครับผม ครับ นี่ลงช่องนี้ 100 ให้เทวบุตรเทวดา ครับผม ช่องนี้นำ เจ้ากรรมนายเวรครับผม ให้คุณบิดามารดา ช่องนี้จัก 200 เนาะ นี่ลงไปเห็นนำกันครับพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นตั๋ว เป็นพาสปอร์ตครับผมพี่น้อง ลงไปช่องนี้ 40 ช่องนี้นำครับผม เห็นนำกันครับ นี่ครับผม ลงตู้หมดครับ ส่วนสายบุญทางห้วยแถลงครับผม จิตใจเพิ่นกะใสครับผม จิตใจใสคือแก้วนี่แหละครับผม เพิ่นโอนเงินมาให้ก็ด้วยความไว้วางใจครับ ให้บุญผลาเป็นสายบุญให้ครับ เฮ็ดให้แน่ครับผม ก็ตามที่บอกเนาะ ก็คือมีธูปมีเทียนครับผม หลังจากไหว้นี่ก็สิเอาลง เหลือนี่ก็สิเอาลงใส่กล่องไว้ครับผม เทียนก็เอาไว้นี้ละ ผู้เพิ่นมาเพิ่นก็สิได้ไหว้ต่อ ก็ได้บุญร่วมกันครับผม ดอกไม้นี่ก็ 50 อันนี้ 20 ครับผม อันนี้ก็คือร่วมกันนี่เป็น 100 เพิ่นแถมพร้อมครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็สิเดี๋ยวไปห้อยให้พ่อปู่แม่ย่าครับผม ทั้งพุ่นล่ะ เอาไว้นี่นำแน่ พวงใหญ่ไว้นี่ พวงน้อยสิเอาไปห้อยไว้ทั้งพุ่นนะครับเด้อ <coughs> ครับ แล้วก็จุดธูปจุดเทียนไหว้พ่อปู่แม่ย่าครับผม ครับ ส่วนสายบุญทางห้วยแถลงเนาะครับ ก็บ่ประสงค์ออกนามครับผม บ่ต้องเอ่ยนามครับผม เพิ่นก็สิเมืองอยู่ในคลิปอยู่ แต่ว่าบ่ต้องออกนามดอกว่าซั่น ก็อนุโมทนาสาธุนำหลายๆ ว่าให้บุญผลาเติมน้ำมัน 300 เด้อว่าซั่น โอ้ย บุญผลาก็เลยเอา โอ้ 500 เด้อว่าซั่น บุญผลาก็เลยว่าโอ้ย 300 ก็พอละ ในจิตในใจนะครับผม เพื่อได้เป็นค่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนาะครับผม ค่าน้ำมันรถนำแน่ โอ้ เหลือพุ้นละครับผม ขอบคุณหลายๆ อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับ หลังจากจุดเทียนจุดธูปครับผม เรียบร้อย ธูปเก้าดอกเนาะครับผม แล้วก็ไหว้พ่อปู่ครับ คาถาบูชาจักรพรรดิศรีสุทโธนาคราชนี่ครับ ตั้งนะโมสามจบครับผม แล้วก็มีตัวหนังสือ หรือว่าคาถาตั้งไว้ตรงนี้ครับผม อันนี้ของพ่อปู่ สำหรับของแม่ย่าก็ตั้งนะโมสามจบก็อยู่ทางนี้ครับผม ก็บ่ได้จดได้จำหยังยากหรอกครับ เพราะว่ามีเรียบร้อยแล้ว ผู้มากราบมาไหว้ก็ได้ครับผม ก็อนุโมทนาสาธุ ทั้งสายบุญที่มาถามหาบุญผลาจากกาฬสินธุ์เนาะ เราบ่ได้เห็นกันครับผม ครับ ก็ขาดกันนิดนึงครับ ก็ส่วนที่มื้อนี้ก็มีสายบุญจากห้วยแถลงครับผม โอนเงินมาให้ 1,000 ครับผม บุญผลาก็เฮ็ดตามจุดประสงค์ครับผม ก็ตามนี้แหละเนาะ ก็ได้เอาไอ้แบงค์ 20 ลงตู้พร้อม แล้วก็เงินทั้งหมดก็ลงตู้ แต่ว่าให้บุญผลา 500 เด้อ บุญผลาก็เอาแค่ 300 นะครับ พอได้เป็นค่าน้ำมันค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะครับผม ก็สาธุบุญนำเนาะครับ ส่วนคนที่มีสายลึกลับโทรมาหาน้องสาวหล่าพ่อปู่หลุบเนาะ ก็เว้าที่หน้าปู่ จุดธูปจุดเทียนเว้า ที่มาในลักษณะเบียดเสียด หรือว่าเสียดสี หรือว่าข่มขู่ โดยประการเหตุใดก็แล้วแต่ ว่าบ่ให้ พยายามอย่าเข้าใกล้บุญผลาครับผม พยายามบ่ คือบ่ให้ความร่วมมือหรือให้อยู่ห่างๆ กับประมาณนี้ กับเป็นสิ่งที่บ่ดีปานใดครับผม ในเกี่ยวกับด้านความเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ก็คือมากีดกันเขาแบบนั้นก็เป็นความคิดที่ตีบตันครับผม บ่กว้างไกล บ่ใสปานใดเนาะ ก็เว้าต่อหน้าปู่ให้ปู่รับทราบหน้าที่ตรงนี้ครับผม ครับ นี่สิตื้นๆ นี่คือมีสายเข้า ผมสิได้เปลี่ยนซิมออกจากเครื่องนี้อยู่ เพราะว่าเวลาทำคลิปแล้วมันจะมีสายโทรเข้าอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเบอร์นี้ผมเอาเข้าในสาธารณะไว้นะครับเนาะ ครับ จังมีโอกาสก็จังสิปรับปรุงต่อไป ก็ขออภัยในเสียงตืบๆ บางเทื่อเนาะ ผมปิดเสียงไว้นะครับผม ก็น้อมจิตน้อมใจครับผม ไหว้พ่อปู่แม่ย่านำกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจา จิตตัง มโน จิตตัง อะหัง วันทามิ นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ อะยัง มหานาโค อินทิมันติ สุติมันโต อิติเชกาวเรนะ มหานาคา ปูเชมิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะจิตตัง วาจาจิตตัง มโนจิตตัง อะหัง วันทามิ นางพญาวราชินีนาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวา ปูเชมิ อะยัง มหานาคี อินทิมันติ ทุติมันโต อิติเชกาวเรนะ มหานาคัง ปูเชมิ สาธุ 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 สาธุบุญนำจากห้วยแถลงครับผม บ่ประสงค์ออกนามเนาะครับเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อครับเด้อ อะทาสิเม กาสิเม ญาติมิตตา สขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ ขมนุสสารัง นาติวรุณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปริเทวานัง นาตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตโย อายัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังคัมหิ สุปฏิฏฐิตา ทีฆารัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อนัปปะกันติ สาธุ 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 น้ำนี่ก็นำมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องครับผม ที่มากรวดเพื่อเพิ่มอานุภาพในให้สายบุญครับผม ให้พ่อปู่แม่ย่าไปเข้าฝันบอกโชคบอกลาภเด้อครับเด้อครับ หลังจากนี้บุญผลาก็สิไปเอาน้ำไปกรวดใส่ไอ้ต้นไม้ใหญ่เนาะครับเนาะครับ พญานาคห้าเศียรครับพี่น้อง อยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะครับผม แล้วก็พอดีว่างพอดีครับ ก็ห้อยไว้นี่แล้วครับผม ศรัทธาสายบุญ ก็ห้อยครับผม มาฮอดมาถึงแล้วเด้อ สายบุญจากห้วยแถลงครับผม ที่โอนเงินมาให้ทำบุญให้แน่ครับผม ให้มาฮอดมาถึงปู่กับย่าก็ฮอดแล้วเด้อครับผม ครับ สายบุญมาฮอดแล้วครับ มาฮอดมาถึงแล้วนี่ครับผม งามบ่จืดจางครับผม แต่มื้อวานงามคือเก่าพี่น้อง งามแท้งามว่าครับผม เพิ่นนำมาเฮ็ดด้วยความประณีตครับ เมืองงามใดก็งามครับผม เฮ็ดฝีมือประณีตคักครับผม อัตนี้ก็ให้พ่อปู่ครับผม คล้องให้พ่อปู่งามๆ ครับ สายบุญจากห้วยแถลงเด้อพ่อปู่เด้อครับ แล้วก็สายบุญจากห้วยแถลงก็ใส่ม้าชงกับขี่ม้าไปโลดเด้อพ่อปู่ คันบ่ฟ้าวก็ได้ คันฟ้าวก็ขี่รถขี่เครื่องบินไปโลดครับผม พาสปอร์ตตั๋วเครื่อง พาสปอร์ตก็ให้แล้วครับผม ไปบอกโชคบอกลาภกับสายบุญครับผม หลังจากนี้ก็สิได้ไปกรวดน้ำสวดอิมินาให้กับสายบุญเข่งๆ แซ่บๆ ครับผม เฮ็ดบุญม่วนๆ จั่งใดก็ขอให้มีโชคมีลาภ มีบุญบารมีเสริมส่งให้สูงยิ่งๆ ขึ้นไป ให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองไหลมาเทมาครับผม อนุโมทนาสาธุครับผม อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตรา อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยามะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณวันตา นราปิ จะ พรหมมาราชา อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตามนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติเวทัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปทะโว มะตัง อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปะหัง สุลาเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเชทะนัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ วินิเยสุ เม พุทธาธิปะวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มะโรกาสัง ละภันตุ มา สาธุ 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 ครับ ก็ปักธูปครับผม ปักธูปใส่โลด ใส่กับพื้นพระแม่ธรณีครับผม เข่งๆ หรือปู่เด้อ ไปบอกโชคบอกลาภพ่อปู่แม่ย่าก็ได้ครับผม ก็กรวดน้ำทำบุญกันอยู่ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละพี่น้องเด้อครับผม ใสแท้ใสว่า ใสติ่งหลิงปานแก้วพุ่นละ ครับใสคือจิตคือใจครับผมคือกับศรัทธาสายบุญ ครับผมที่จะมาฮอดมาถึงครับท้ายนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญนำขอบคุณกับสายบุญขอบคุณหลายๆจากอำเภอจากห้วยแถลงครับผมบ่ประสงค์ออกนามครับผมถ้าได้ทำคลิปกับจังใดก็จะเอ่ยนามเด้อว่าสั่น ครับผม อนุโมทนาสาธุบุญ ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วังคำชน อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ